พ่อที่แท้จริงของลูกก็คือ ทวยเทพ
มันหมายความว่าจั่งใด พ่อกับแม่มีหยังจ๊ะ
พ่อกับแม่ มีเรื่อง อยากสิเว้ากับลูก
เรื่องหยังจ๊ะ
เรื่อง หนูเพชร ครับหนูเพ็ญ
แม่ คันเป็นเรื่องเพชรเนี่ย เพลงขอยืนยันเลยเด้อว่า เพลงกับเพชรเนี่ย บ่ได้มีหยังกัน
แม่เชื่อ แต่ว่า
เรื่อง พ่อกับแม่ อยากเว้ากับลูกก็คือ ความจริงแล้ว พ่อบ่แม่น พ่อที่แท้จริงของลูก พ่อที่แท้จริงของลูกก็คือ ทวยเทพ
พ่อเว้าอิหยังนี่ มันหมายความว่าจั่งใด อยู่ซื่อๆ พ่อก็มาบอกกับเพลงว่า เพลงบ่แม่นลูก ที่ พ่อกับแม่ ย้านเพลงแอบไปหาเพลงปานนั้นเลยบ่ ถึงขนาดต้องมาแต่งเรื่องหลอกกันจั่งซี้
เพลงเพลง เพลง พ่อกับแม่บ่ได้โกหก เพลงเป็นลูกของทวยเทพอีหลี ทั้งเพลง ใจเพชร แล้วก็จันเพ็ญ พวกโตเป็นพี่น้องกัน เพลงเพลงเพลงโลกเพลง
สอนสอนสอน ปล่อยลูกไปก่อน เราต้องให้เวลาลูกอีกจักหน่อย โทษเด้อ